มันออกอัน
พ่อจ้อยงวดบางหนึ่งหันพ่อจ้อยได้บนล่างครับ
อืม
แต่ว่าบ่ได้หลายทวงงวดก่อนครับ
ได้อยู่ติ
แมนครับ
ได้ตัวใดพ่อจ่อย
ได้ศูนย์ศูนย์นี่สามสิบตัวครับ
โอ
ได้สิบ้ห้าได้หาหนึ่งนี่ ได้ห้าสิบตัวครับ
คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางของพ่อจ่อยนะครับ เห็นเขาซากันเนาะเบิกทรัพย์เนาะว่าพ่อจ่อยเนี่ยถูก 770 นะครับ
เขาลงในอันนั้นไหม
เออเขาลงในแอปสีฟ้าเนาะแต่แต่ทางแอดมินเนี่ยไปทำอ่ะมันไม่มีนะครับ
อืม
FC ครับผม
เลขถูกไหมศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับ ใช่ วันนี้เราก็เลยไปไขข้อสงสัยกันดีกว่าว่าถูกจริงไหมนะครับผม
อืม
ครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ย้ำนะครับ FC ครับผมงวดที่แล้วทางแอดมินไปคือไม่มี 007 นะครับเนาะแต่ก็มีอ่าพ่อพ่อแม่แม่ให้ตามนะครับ บอกว่าพ่อจ่อยถูก 3 ตัว เอาจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามแอดมินมาครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เห็นเขา
ก็ยังว่าเลขอยู่ในโรงแก้วอยู่ก็ยังบ่เอาอยู่ผ่านเอาจังเสียไหน
เห็นเขาลงอยู่เด้ อันเลขธูปศูนย์ศูนย์เจ็ดว่าซั่นอีหลีบ่พ่อจังว่าพากันเห็นอยู่ในเฟซศูนย์ศูนย์เจ็ดว่าซั่น
อืม อืม พ่อ
เลขจุดธูปอะเนาะ
อืม
พ่อจ้อยคันแม่นซื้อหลายๆนี่พ่อจ้อยมันสิได้หลายงวดนี่
อืม
อันพ่อจ้อยก็บ่คิดว่ามันสิมันก็พ่อจ้อยก็คืนใส่บัก อันเจ็ดเก้าสี่พุ่นแล้วหลาย
อืม
ของว่าบ่ทันตายเนาะเมียก็ติงอยู่ว่าบ่ทันตายจักคนบ่หาถามเอา
ฝันว่าจั่งใดก็ฮึงวดที่แล้ว
บัดนี้พ่อจ้อยสิบ่บ่ทันได้ปล่อยความฝันเด้อพ่อจ้อยสิปล่อยเลขลางให้
อืมค่ะ
ฟ้าวไปหาครับฟ้าวไปหาฟ้าวไปเดี๋ยวนี้พ่อจ้อยปล่อยเลขหกตัว เลขเป่าสามตัว เลขบ่เป่าสามตัวครับ
ไม่เป่า
เรียนตารางอย่างเดียวบ่ต้องอันนั้นบ่ต้องไปเรียนบน
สองตัวสองตัวล่างลอตเตอรี่สองตัวล่าง
แมนครับพ่อจ้อยบ่มีแนวฝันดอกพ่อจ้อยฝันอยู่แต่ว่าพ่อจ้อยสิบ่ทันเปิดเผย
ว่างหันนี่เนาะ อืม แพงไว้ซะก่อนบ่พ่อจ่อย
อืม ให้เขาเจ้าปล่อยมาหลายๆซะก่อน
ย้านมันอั้นเนาะพ่อเนาะ
อืมให้เขาเจ้าปล่อยหลายๆแต่ก็ปล่อยน้ำก้นก็ได้ดอกเฮา
เออเฮาก็นำก้นก็ได้ดอก
คือเห็นอันในอันเขาเจ้าไปลงในเฟซอัน007เลขธูปได้มาแต่ไสธูป
ก็จักแหล้วพ่อจ้อยบ่รู้คือกัน
อืม
แต่ว่าพ่อจ้อยรู้แต่ว่าเลขอยู่ในโลงแก้วเท่านั้น
เลขในโลงแก้ว
อืม
เลขอยู่ในโลงแก้วมันก็ผู้ได้เลขสามตัวก็มี เขาตี เขาบอกว่าพ่อจ้อยนี่เป็นเจ็ดคนตายมันเป็นหยังคือมาบังเห็นดิเป็นหยังคือบังจังซี้ล่ะคันบ่บังนี่โอ้ย
เนาะ
เลข
ก็
เลขที่
ศูนย์ศูนย์เดะล่ะพ่อ
พ่อจ้อยฝันเห็นคนออกลูกแฮงจัง
อืม
อืม
เป็นหยังก็ไปขึ้นแต้มหนึ่งเสียดิ
อื มฝันเห็นคนออกลูกบ่
เจ็ดสี่หนึ่งมันไปออกหาหนึ่งนี่แหละที่พ่อจ้อยว่าสิปล่อยตัวเดียวหางเดียวนะ
เจ็ดสี่หนึ่ง
อืม
มันไปออกหาหนึ่ง
งวดนี้
งวดนี้พ่อจ้อยสิปล่อยเลขกลางซะก่อนอืม
เอาเลขล่างซะก่อนเนาะ
ผู้ใดเสียก็ได้ ผู้ใดบ่เสียก็บ่ได้พ่อจ้อยว่าถืออยู่ในนี้เลขกลาง ผู้ใดสิเอาตัวเต็งตัวบ่เต็งเบิ่งเบิ่งเด้อซุ่มได้เลขมงคลพ่อจ้อยไปแล้วนี่
อืม
ให้เบิ่งครับ ให้เบิ่งมันสิมีอยู่แค่สามตัวเท่านั้นสามคู่เท่านั้นเลขมงคลเด้อ
สามคู่อัน
ติดเลขมงคลสามคู่สี่คู่
อันนี้เป็นเลขลับ
เป็นเลขลับ
หลังไม้เห็นบ่จ้า
แมนครับ แมนผู้ใดได้ไปแล้วนี่ก็จังเถอะเบิ่งครับ นี่เลขเลขพ่อจ้อยสิปล่อยเลขลางครับ ในงวดนี้
อืม นี่ค่ะเลขล่าง
เลขลางครับ
เป็นเลขฝันบ่พ่อจ้อย
ครับเลขฝันนั่นแหละแต่ว่าพ่อจ้อยบ่บ่ทันได้เปิดเผยครับ
อืมค่ะ บ่ทันได้บอกที่มา
แม่นยายแขวดำมาอีกแล้ว
อื
ไก่ตัวนี้ก็คุ้นเนาะ
ม
อืม
อืม
ไก่นี่มาจั่งใดก็พ่อมาให้ลูก
อืม
อั่น คัดลอกใหม่ตัวน้อยให้
อุ้ย ไก่เพิ่นก็ดาย
ไก่
อันนี้คือ
เลขลางลางอย่างเดียวบ่ให้ซื้อบน
ฝัน ล่างอย่างเดียว
ลางอย่างเดียวถึกแน่นอนอยู่ในหันละ
บ่หั้นศูนย์ศูนย์เนาะพ่อจ่อยเสียเส้นคักเนาะ
เสียเสียนยังว่าไป
เสียเส้นคักศูนย์ศูนย์จั่งใดจั่งออกจั่งซั้น
ยังได้ค่อยปลุก จะว่าไปส่องเบิ่งในโรงแก้วจังไดค่อยลุกผงองขึ้นว่าบ่ทันตายว้า
อื
เป็นอีหยังซะเดะ
ม ฝันบ่จ้า
แม่น
งวดที่แล้วสิว่าเข้าหรือว่าหลุดล่ะพ่อว่าหลุดก็หลุดเนาะ
ว่าหลุดก็ว่าหลุดตัวผู้ใดก็ได้หลายอยู่แหม
อืม เนาะ
ผู้ใด
ผู้ใด
ผู้เขา
ก็ได้ผู้
ก็ได้
ได้เป็น
หลุดก็หลุด
อยู่
สามแสนสี่แสนก็มีอยู่แหม
อ๋อผู้หลุดก็หลุดคือกัน
ผู้เขาได้ก็ได้ ผู้เขาหัวดีเนาะ
อืม
อืมงวดนี้ตามใหม่
ล่างอย่างเดียวล่างอย่างเดียว
มาใหม่เลย
ค่ะ
บ่ต้องซื้อบนซื้อตารางอย่างเดียวเลย
คือเสียงแต่ละพ่อมันว่าออกออกมันว่านี่แหมไก่ต๊อกนี่แหม
อืม
เออ ออกบ่เออ ออกอยู่มันว่าเบิ่งดู
เอาออกอีหลีติ เอ้า
เบนออกว่าหันเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่ง
โอ้
อืม
ออกออกมันว่า ออกบ่ออกบ่ออก
แฮ่งถามแฮ่งดัง
อืม
โอ้สร้างว่าไก่ไก่อิหยังก็พ่อไก่จ๊อก
ออก
ไอ้ตอก
ไก่ต๊อกมาบอก
ได้มาจั่งใดก็ไก่จ๊อก
มาคุมอีกแล้ว
โอ้จักมันมา มันมาจังใดบุละ
มาหาพ่อจ่อยเลยติ
อืม ไก่อือ
เออ
ไก่ อั่น ต๊อกคู่นี้เคยให้เนาะ งวดหั้นเนาะ
อืม
เคยให้
อืม
อือ
งวดนั้นนะที่ไก่มาบอกนะ
อ่าแม่น
อือ
อืม
วันนี้พ่อถามมันว่าออกไหมมันบอกแล้ว ออกออก
ออกออกมันว่า
ออกแค่ออกแค่ว่าซั่น
อืม
เอ
ว่า
เออ
มันบอกแล้ว
แฮ่งเว้าแฮ่งดัง
แฮ่งเว้าแฮ่งดัง
ห้องยังดัง
อืม
จั่งใด
แฮ่งถามก็แฮ่งดัง
นั่นที่
มันมาอยู่นำเลยบ่พ่อนี่ ไก่ตัวนี้
มาอยู่น้ำเลย
โอ้ มันว่าออกแต่เก่ามันบ่มาโอนอัวเดะเนาะ
อืม
ไก่จ๊อก ออกอีหลีติ ออกอีหลีเพิ่นว่า แต่ว่าความฝันพ่อจ่อยสิบ่ทันเว้าเด้อพี่น้อง แต่ว่าหั้น
ความฝันนี่พ่อจ้อยยังพันได้เว้าครับ
มีเลขให้แล้ว
เพราะว่าหนึ่งมันบ่ทันได้ชัดเจนถ้ามันชัดเจนพ่อจ้อยสิบอกโลดบ่ยากจักเม็ด
ค่ะ
คันมันคือวังหนึ่งอั่นพ่อจ้อยก็สิบอก อันนี้พ่อจ้อยปล่อยเลขลางก่อน ผู้ใดเห็นคลิปนี้ฟ้าวไปหาซื้อไว้ครับ มักแบบใดกับเบิ่งเอา
อืม อืม
พ่อจ้อยสิกระซิบให้ครับสิบสองครับ
ตัวใดก็พอ
อืม
สิบสองครับ
อ๋อผู้ใดได้ยินแล้วฟ้าวไปหาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง
โอ้มี มีที่มาแม่นบ่พ่อ
สิบสอง
ตัวเดียวเลยแม่นบ่พ่อ
แมนพ่อจ้อยมักสิบสองครับ
บ่
สิบสองพ่อจ่อยมักแล้วเนาะค่ะเนาะ
อืม
พ่อจ้อยมักสิบสองครับ
แต่ว่ามีที่มาแน่นอน
อืม
พ่อจ่อยบ่ทันได้เว้าซื่อซื่อว่าสิมาจั่งใดเนาะพ่อจ่อยเนาะ
อืม
แมนครับ
งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ล่างอย่างเดียวอย่าไปซื้อบน
โอ้ย บ่หันออกแขนโพดเนาะพ่อจ่อย
แมนครับ
มันออกอั่น
พ่อจ้อยงวดบางหนึ่งหันพ่อจ้อยได้บนล่างครับ
อืม
แต่ว่าบ่ได้หลายทวงงวดก่อนครับ
ได้อยู่ติ
แมนครับ
ได้ตัวใดพ่อจ่อย
ได้ศูนย์ศูนย์นี่สามสิบตัวครับ
โอ
ได้สิบ้ห้าได้หาหนึ่งนี่ ได้ห้าสิบตัวครับ
อืม ไปได้มาแต่ไสน้อ
พ่อจ้อยนี่ ได้ซ้ำนี่งวดนี่
ได้บ่หลาย
ได้บ่หลาย
เลยบ่ดีใจเนาะค่ะเนาะ
คันซ่าเขาบ่ลุกขึ้นมาจากโรงแก้วติเต็มเต็ม
อืม ตีเป็นจั่งใดเกาะมื้อนั้น
อืม
คันว่ามันตายเนาะว่าว่าตายนี่มันก็มาขอเอาเมียพ่อจ้อยตอนมันมาขอเอาเมียพ่อจ้อยนั่น
อือ ในฝันนั่น
แม่นเมียเจ้าให้ข่อยซะเด้อนั่นเฮียนข่อยอยู่หั่นข่อยก็ตายแล้วล่ะไปเบิ่งรถอยู่เขียวๆหม่องเขียวๆแล้วเปิดประตูออกไปเห็นข่อยรถว่าซั่น
อืม อืม
เราว่าพ่อจ้อยเลยเปิดประตูออกไปเห็นอีหลี
อืม
นอนชิงนิ่งอยู่ในโรงแก้ว ที่หันใจบ่ได้เลยในโรงแก้วนั่นบ่มีวังปิดบ่มีวังเปิด ปิดตายนั่นแหละพ่อจ้อยถึงว่าเอ้ามันเป็นหยังคือมาบังซั่นดิฟาดใส่บักเก็ดอันเก้าซี่พุ่นแล้วหลาย
อืม
บ่ซื้อตัวนี้หลายพอจ้อยซื้อแค่นำทุน
นำทุน ได้ทุนบ่ค่ะงวดนี้
ได้อยู่ครับ ได้กำไรอยู่หลายเติบอยู่งวดนี้
อืม
ทุนมันก็คือสามหมื่นน่ะพ่อจ่อยซื้อครับ ทุนมันสามหมื่นก็ได้กำไรมีอยู่ห้าหมื่นครับ
ถูกจักหมื่นจ้ะ
รวมแล้วศูนย์ศูนย์นั่นได้สามสิบตัวครับ
อืมค่ะ
หาหนึ่งนั่นได้ห้าสิบตัวครับ
หาหนึ่งได้50ตัวเป็น 80,000พู้นติซั้นเนาะ
แม่น แปดหมื่นบ่ถึงงวดบ่หันครับ
อืม งวดว่างหั้นนี่ซื้อหลายถูกหลาย
ซื้อหลายครับ ซื้อหลายแล้วก็ซื้อถือตัวครับ
ได้กำไรบ่หลายแม่นบ่ค่ะงวดนี้
อืมงวดนี้ก็กำไรบ่หลายคันแม่นมันออกเจ็ดเก้าสี่นั่นสิได้หลายครับ
794
เพราะว่าเขาว่าเขาบ่ทันตายเป็นหยังคือจังมา
อืมบ่คิดว่าสิมีศูนย์เนาะคันว่าบ่คันนั้นน่ะเนาะ
บังคือหยังมานั่นคักแท้ อืม ต่องวดก่อน
แต่ว่างวดนี้สิบ่ทันเว้าความฝันเด้อพี่น้อง แต่ว่าหั้นต่อไปเลยล่างบ่จ้า
แม่นล่างอย่างเดียวเด้อพ่อจ้อยบอกว่าล่างอย่างเดียวครับ
เดี๋ยวเขียนล่างไว้ก่อน
อย่าไปซื้อบนเป็นเด็ดขาดครับ
แต่ว่าเน้น
ซื้อล่างอย่างเดียว แต่ว่าพ่อจ้อยมักสิบสองครับ
สิบสอง
อ่า
พ่อจ่อยมักสิบสอง
พ่อจ้อยเน้นให้ตัวเดียวครับหางเดียวสิบสองครับ ล่างอย่างเดียว
สิบสองล่างอย่างเดียว เป็นเลขสูตรบ่พ่อ
เป็นเลขความฝันนี่แหละ
สองล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวครับล่างอย่างเดียวเด้อ
สองตัวล่างลอตเตอรี่อย่างเดียว
อย่าไปซื้อบน ซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ ผู้ใดมักตัวใดเข้าไปหาครับ ระวังแถวทึ่งให้ระวังครับ ระวังแถวทึ่งครับ ระวังแถวทึ่งนี่ก็คือสิบสองสามแปดและก็แปดเก้าครับ
ระวังตัวใดก่อนค่ะ
อืม ระวังสองตัวทั้งทั้งท้ายสิบสองครับ
เขียน อืม อันนี้ล่างอย่างเดียว
คันมันเป่าคันมันเป่ามันสิเป็นสามสามเลยคันมันเป่า
เฉพาะล่างเนาะจ้ะเนาะ
แมน
บ่เกี่ยวกับบน
พ่อจ้อยคือว่าเป็นล่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์กันว่าจังไดนี่เรียกพ่อจ้อยนี่ก็มันคือมามาตรงครับ มาตรงอีหลี
ยกให้แน่ค่ะพ่อบัดนี้อืม
พ่อจ้อยเน้นให้ตัวเดียวครับสิบสองเด้อ
ค่ะ
แต่ว่าแถวเทิงนี่ให้ระวังสามแปดกับแปดเก้าครับ ให้ระวังครับ
สามแปด
ล่างแน่นอนครับเลขชุดนี้ล่างแน่นอน
อ
กระจังจะเบิ่งว่ามันืสิแมนหรือบ่แมน
ม
เน้นตัวไหนพ่อ
สิบสองครับ เน้นสิบสองครับ
สิบสองล่าง
แมนครับสิบสองลังแต่ว่ากระจังจะเบิ่งว่ามันสิมาให้พ่อจ้อยหรือบ่มาครับ อันนี้ เป็นของจริงครับ เป็นของจริงล่างอย่างเดียวว่าต้องไปซื้อบน ซื้อหวยรัฐบาลอย่างเดียวครับ คือลอตเตอรี่อย่างเดียวครับ
ค่ะ ชุดหยิบลอตเตอรี่เลขล่าง
อืม
ใครชอบก็ตามเนาะคันบ่มักก็ผ่าน
เลขล่าง อืม เออคันบ่มักกะพันครับคันบ่มักพ่อใหญ่จ้อยว่าโอ้ยอย่ามาเว้าหลายเถอะก็บ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังพ่อใหญ่จ้อยนี่ก็บ่บ่บ่ได้ว่าครับบ่ได้ว่า
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะ แล้วแต่ผู้มัก
แล้วแล้วแต่ผู้มักครับ
อันนี้พ่อจ่อยชอบส่วนตัว
แล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ FC ตัวจริงของพ่อจ้อยนั่นผู้ใดสิไปนำพ่อจ้อยก็คือ โอเค ก็พ่อจ้อยเน้นให้สิบสองตัวเดียวครับล่างครับ ว่ามันสิมาหรือบ่มาก็จังเถอะเบิ่งครับ
อืมค่ะ
เลขมันบ่มีออกตัวใหม่ดอกครับ เลขออกแต่ตัวเก่าอยู่หั่นล่ะครับ
เนาะแม่นอยู่เดะพ่อ
อืมเห็นบ่บางหนึ่งหั่น
ออกเก่า
อ่า
อืม
คักเก่าแน่
พ่อจ้อย
ก็เก่าคักหาย
เอ่อเก่ากับเก่าอีหลีครับอ่าเ
เนาะ
เก่าคักโพดเก่างวดบ่
ก่าอีหลีครับ กลับไปกลับมาอยู่หั่นล่ะครับ
ออกแล้วว่างหันหน่อยหนึ่งไผสิว่ามันสิออกเนาะ
อืม แต่เบิ่งว่าพ่อจ้อยว่าเที่ยนี้เลขสิออกสิบสองอีหลีบ่ครับก็จังเถอะเบิ่งครับ
อืม อืม
ล่างอย่างเดียวครับล่างอย่างเดียวบ่ให้ซื้อบนครับ
ค่ะ
อืมพอเน้นให้
อืมเน้นเลยครับ
ค่ะ
เน้นเลยพ่อจ้อยนี่เน้นให้เลยครับ
เน้นล่างอย่างเดียว
พ่อจ่อยชอบเลขล่าง
ล่างอย่างเดียวครับ
อืม
FC มักตัวใดก็
ระวังแถวแถวทึ่งๆครับคันมันบ่ออกสิบสองนี่มันสิออกสามแปดครับ
ค่ะ
อืมคันมันสูงสุดมันสิออกแปดเก้าครับล่างอย่างเดียว
อืม
แต่ว่าพ่อจ้อยในใจพ่อจ้อยนี่พ่อจ้อยมักสิบสองครับสิบสองเน้นเน้นๆอ่าผู้ใดเห็นลอตเตอรี่สิบสองนี่เฝ้าครับเฝ้ากีกเอาทันทีอ่า
อืมพอใจมั่นใจคัก
อ่าได้หลายเท่าไรแห่งดีครับสิบสองครับก็จังได้เบิ่งว่า
อืม
มันสิออกให้พ่อจ้อยบ่งวดนี่
อืมแต่เบิ่งเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าพ่อจ้อยก็แง้มๆว่ายายแขวดำมากครับ
ยายแก้วดำมา
แมนครับยายแขวดำมายิ้มเปื่อยๆใส่พ่อจ้อยแล้วครับ
อ๋ออัน คันเลามาเลาให้หมานอยู่เดะ
แมนครับพ่อจ้อยถึงยืนยันนอนยันว่าเลขสิออกตัวนี้ครับเด้อผู้ใดก็ได้ผู้ใดไปหาเบิ่งลอตเตอรี่ครับเบิ่งลอตเตอรี่
อืม
คันผู้ใดบ่เสียก็บ่เป็นหยังอ่าคันผู้ใดบ่เสียพ่อจ้อยก็บ่เป็นหยังปอหนึ่งพ่อจ้อยก็เป็นแค่แนวทางอ่า
ค่ะ
เป็นแค่แนวทางบอกก็ผู้ใดเบิ่งพ่อจ้อยคันผู้ใดเสียก็ไปนำคันผู้ใดบ่เสียก็บ่เป็นหยังอืม
เดี๋ยวแต่มักเนาะค่ะ
คันผู้ใดบ่หลับก็ไปนำพ่อจ้อยอีกครับ
เอาลงได้ อ่า พ่อจ่อยต่องวดมาแล้วนะคะ
คันผู้ใดบ่หลับครับ
โอ้ อันนี้คือต่องวดเดี๋ยวสิมาตามใหม่เนาะ
แม่นครับ
ค่ะขอบคุณพ่อจ่อยค่ะ
ครับผมครับผม.